เรื่องของต้นทุนสุขภาพ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำต่างๆ ที่มันซ่อนอยู่จากการปล่อยมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะจากอุตสาหกรรมน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติในสหรัฐนะครับ มันเกี่ยวกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรในสหรัฐนะครับ สูงถึง91,000 คนต่อปี
ค่ะ เกือบแสนคนต่อปีเลยนะคะ ถือว่าเยอะมาก งานวิจัยยังเชื่อมโยงไปถึงการคลอดก่อนกำหนดด้วยนะคะ ประมาณ 1350 รายต่อปีเลย ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่มาจาก PM 2.5
โอ้โห ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ยังมีเรื่องเด็กๆ ที่ป่วยเป็นโรคหอบหืดรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก ตั้ง 216,000 คนต่อปี อันนี้มาจาก NO2 โดยตรงเลย
200,000 กว่าคน
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องความเสี่ยงมะเร็งตลอดชีวิตด้วย ที่ประเมินไว้ราวๆ 1,610 ราย อันนี้มาจากสารมลพิษอันตราย หรือ HAPS ที่อุตสาหกรรมนี้ปล่อยออกมา
โห นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ ที่มีการประเมินแบบครบวงจรขนาดนี้ ตั้งแต่ขุดยันใช้เลย
เท่าที่ทราบคือใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่พยายามมองภาพรวมตลอดทั้ง life cycle ในสเกลใหญ่ขนาดนี้
แล้วสารพิษหลักๆ ที่เขาโฟกัสมีอะไรบ้างนะครับ
หลักๆ ก็จะมีเจ้าฝุ่น PM 2.5 ที่เราคุ้นเคยกันดี ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์หรือ NO2 ก๊าซโอโซนภาคพื้นดินหรือ O3 อันนี้คือโอโซนที่ไม่ดีนะคะ ไม่เหมือนที่อยู่ชั้นบรรยากาศสูงๆ
ครับครับ ตัวร้ายเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มสารมลพิษทางอากาศอันตรายหรือ HAPS อย่างที่บอกไป เช่นพวกเบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์อะเซตัลดีไฮด์พวกนี้เป็นสารก่อมะเร็งหรือส่งผลเสียระยะยาวได้
เขาแบ่งวงจรชีวิตน้ำมันกับก๊าซเป็นกี่ขั้นตอนนะครับ
แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ ขั้นแรกคือ ต้นน้ำหรือ upstream อันนี้คือการสำรวจหาแหล่ง แล้วก็ขุดเจาะขึ้นมา
ครับ
ขั้นที่ 2 กลางน้ำ midstream ก็คือการจัดการพวกการเก็บ การขนส่งไม่ว่าจะทางท่อ ทางเรือหรือรถบรรทุก
อือฮึ
ขั้น 3 ปลายน้ำ downstream คือตอนเอาไปกลั่น หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้กัน เช่น น้ำมัน พลาสติก
อ๋อ พวกโรงกลั่น โรงแยกก๊าซอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ และสุดท้ายคือการใช้งานขั้นสุดท้ายหรือ end use อันนี้ใกล้ตัวเราที่สุด คือตอนที่เราเอามาเผาไหม้ในรถยนต์ โรงไฟฟ้า หรือใช้ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม
ขั้นตอนไหนที่สร้างผลกระทบสุขภาพมากที่สุด
ผลออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่า ขั้นตอนการใช้งานขั้นสุดท้ายหรือ end use เนี่ยแหละ เป็นตัวการหลักที่สร้างภาระสุขภาพมากที่สุดแบบทิ้งห่างเลย
ทิ้งห่างขนาดไหนครับ
คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 96%ของผลกระทบทั้งหมดที่เชื่อมโยงกับภาคส่วนน้ำมันและก๊าซเลยค่ะ
โห 96%เกือบทั้งหมดเลยนะนั่น